สวัสดีครับผมเย็นนี้ผมพาทุกท่านมาที่ตลาดเซวันนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ หรือโคราชคนกันเองนั่นเองนะครับ ผมมาปิ๊งกับ น้องผู้ชายคนนี้นะครับ อารมณ์ดีนะครับ นี่ครับผม ทำลูกโป่งให้เป็นรูปนู้นรูปนี้นะครับ และ ที่พิเศษสุดไปนั้นโชว์ตั้งขวดด้วยนะครับ เป็นคล้ายๆเปิดหมวกนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ ชื่นชอบผลงานก็ นี่หยอดตังเลยนะครับ ศิลปินเปิดหมวกของแท้เลยนะครับ ตลาดเซฟวันอยู่ที่โคราชนะครับ ถ้าเราจะมุ่งหน้าสู่สระบุรีก็อยู่ซ้ายมือนะครับ แถวแถววงแหวนบายพาสที่จะไปขอนแก่นนะครับ นี่ครับยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่เลยนะครับ ครับคลิปดีๆจาก มุ่งมั่น Channel นะครับ ท่านสามารถ subscribe ได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ดูความสามารถของน้อง น่าจะเป็นมัธยมนะครับ ตอนนี้ ดูประติมากรรมขวดก่อนนะครับ เริ่มจากฐานรากเลยนะครับ และน้องคนเก่งยังพูดเป็นภาษา แอฟริกาใต้ด้วยนะครับ เสียงพูดนี่ครับนะครับ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับ ผมแวะโคราชวันนี้มีอะไรแปลกๆใหม่ๆเลยให้ตื่นตาตื่นใจมากเลยครับ วันนี้ Amazing ที่โคราชนะครับ มุ่งมั่น Channel ขอนำเสนอเลยนะครับ ความสามารถไม่ธรรมดานะครับคล่องแคล่วว่องไวนะครับ คาดว่าได้รับการฝึกฝนมาแรมสิบปีทีเดียวเลยนะครับ อันนี้ไม่เป็นไรครับ มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ นี่คืองานโชว์อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นความตั้งใจนะครับ นี่ครับคือศิลปกรรม ขนาดแท้ชั้นเยี่ยมเลยนะครับ ดูครับ ด้วยความชำนาญนะครับ ครับผมระวังครับ ผมจะปักหลักเป็นกำลังใจให้น้องตั้งขวดใหม่นะครับ ตั้งวิหารขวดใหม่เลยนะครับ จนกว่าจะเสร็จเลยนะครับ ผมมากับโฟกัสนะครับ ทีมงานผู้บริหารมุ่งมั่น Channel นะครับน้องโฟกัสครับหย่อนเลยครับหย่อนตะกร้าเลยนะครับ นี่ครับช่วยทุนการศึกษาก่อนนะครับ ไม่ต้องเดินนะครับลูกระวังเหยียบแก้ว
เขามีแบบที่เราเอาไว้ในปากแล้วอะแล้วก็เป่า นะข้างไหนแต่แต่ละคนนั่นนะเขาบอกว่าเขาไปเรียนไปเรียนมา มันต้องเรียนด้วยเหรอ
เราติดตามให้กำลังใจน้องสุภวัฒน์โพยาวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าวิหารขวดจะเสร็จนะครับ สวยสดงดงามทีเดียวเลยนะครับวันนี้ผมไม่ได้ติดกล้องใหญ่มาด้วยนะครับเสียดายจังเลยนะครับอยู่กับรถอีกทีมงานอีกหนึ่งคันนะครับก็เลยใช้แท็บเล็ตธรรมดาถ่ายนะครับภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับ
ไม่ได้แต่งหน้ามาไง
ครับตลาดนัดเซฟวันที่โคราชเป็นตลาดนัดที่ใหญ่มากนะครับมีสินค้าหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าทางด้านสื่อสารโทรศัพท์มือถือสินค้า